ทุกคนค่ะ ดูมันเคาะโอ้ยอะไรอะไรอะไร
ตั้มทำชุดรีไซเคิลให้หน่อยทำชุดรีไซเคิลให้หน่อย
ไหนแบบไหน
แบบนี้เลย
แบบนี้น่ะนะปออะไร
ปสอง
ปอสองทำชุดรีไซเคิล เออเออทำให้ก็ได้วะ แรงมากสวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะอ้ำก็จะมาทำชุดรีไซเคิลให้น้องค่ะ งงมากคือต้องบอกก่อนงงมากเด็กปสองครูให้ทำชุดรีไซเคิลอะไรวะคือตอนฉันอยู่ปสองก็ไม่มีชุดรีไซเคิลอะไรอย่างมากสุดก็คือปลูกถั่วงอกอืมทำอะไร
นั่นทำชุดรีไซเคิล
เอาละค่ะทุกคนแต่ด้วยความที่เรานะคะเป็นพี่ที่แสนดีแสนดีปะ
<laughs> ก็ไม่รู้
เรานะคะก็จะทำชุดรีไซเคิลให้น้องชายค่ะเอาละค่ะทุกคนระดับ Aumnoy นะคะถ้าทำชุดรีไซเคิลเนี่ยจะทำแบบธรรมดาแบบไม่ได้นะคะมันต้องแบบจัดใหญ่จัดปังจัดใหญ่จัดปังก็คือพูดไปเฉยๆแต่ว่าด้วยความที่ผลลัพธ์จะออกมายังไงก็ต้องมาดูกันนะคะทุกคนและด้วยความที่เราเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำชุดรีไซเคิล ก็อยากจะรู้นะ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแล้ววันนี้เราจะมาทำชุดรีไซเคิลแบบนี้ให้น้องกันนะคะทุกคนก็คืออันนี้คือสิ่งที่คิวออกแบบออกแบบเป็นอย่างนี้ก็เป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมคิวไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มทำชุดรีไซเคิลให้น้องกันนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาดูว่าชุดรีไซเคิลหุ่นยนต์ฉบับกระเทยมันจะเป็นยังไงไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่าค่ะ คนอันดับแรกนะคะเราจะเตรียมวัสดุก่อนนะคะก็คือส่วนมากนะคะก็คือจะเป็นกล่องลังนะคะทุกคนก็เป็นแบบสิ่งของเหลือใช้เลยกล่องลังแล้วก็ใช้อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะคะก็คือปืนกงปืนกาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปหากล่องลังกันนะคะ ดูว่าจะออกมาเป็นยังไงก็โม้ไว้เยอะเหมือนกันจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that.
อาดาเอ้ยติดฝั่ง นี่นะคะทุกคนได้หัวแล้วเห็นหัวไหมไอตัวสีขาวนี้นะคะทุกคนคืออ้ำใช้อ่า softbox ของอ้ำอ่ะทุกคนที่อ้ำเคยทำ softbox นะคะก็คือ ชำแหละออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะแล้วนี่ก็คือหลักฐานนะฮะนะฮะ
Life. So love me like you do, la la, love me like you do.
ทาดา วาดไฟนะคะทุกคนไม่รู้จะวาดอะไรแล้วอ่ะก็คือทำไปเรื่อยๆเฉยๆเขาเรียกว่าอะไรบุญเติมบุญเติมเรื่อยๆนะคะอยากทำอะไรก็ทำเลย feel แบบ หุ่นยนต์ไฟแบบโหดแบบโหดนะคะเติมอีกนิดนึงละกันบุญเติมเนาะ
Inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set My heart on fire, on fire, yeah.
เดิมเดี๋ยวที่เหลือให้อีคิวเติมเองเพราะว่าให้น้องทำบ้างเป็นยังไง
โอ้โคตรเท่ก็มองเห็นอยู่นะ
อ๋อคิวมองไม่เห็นเนาะ
ก็มองเห็น
ใส่แล้วเป็นยังไงไอตามันอยู่ตรงนี้ปะตาอยู่ตรงนี้ปะ นี่ก็คืออีคิวพอใจแค่นี้คือกล่องลังอ่ะมันหมดแล้วมันไม่พอนะคะก็คือมันหมดเกลี้ยงเลยก็คือไม่รู้ว่าตัวชุดเนี่ยจะทำยังไงอ้ำก็เลยแบบว่าง่ายๆเลยละกันนะคะก็แบบตัดกระดาษแปะนู่นนี่นั่นนะคะทุกคนเพราะว่าหัวเราก็แบบโอเคแล้วก็น่ารักแล้วนะ เออเออเออโอเคนี้แหละเดี๋ยวพี่ช่วยกันตกแต่งมา
เอ้ยถอดได้หน่อยเออเออกระโปรงมันขาด
ว่าเป็นไฟ เพราะว่าคิวคือพลังไฟหุ่นยนต์
ลืมไปอยู่เป็นพลังไฟ
และแล้วชุดของเราก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนท่าดา
ดู
ยังไง
ดูดูดู
<laughs> ใส่เอฟเฟกต์เองด้วยเหรอนะคะทุกคนก็เสร็จแล้วกับวันว่างๆวันแบบว่าอะไรนี่ก็คือแบบติดเพชรด้วยนะเออติดเพชรด้วยนะ
ใช่
ชอบไหมคะวันนี้
ชอบ
จบไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะที่จริงตอนเปิดคลิปคิดว่าหืมกูมีแรงกูจะทำให้มันปังๆไปเลยมีแรงแต่พอทำไปทำมา กระดาษลังไม่พออันนู้นอันนี้ไม่พอก็เลยแบบอย่างนี้ไปแล้วกันก็คือเด็กมันก็ชอบก็คือโอเคแล้วนะคะทุกคนก็แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย อืม โอเค โอเคใส่ผิดด้านโอเค กว่าจะส่งถึงครูพี่ว่าพังก่อนแหละ
เฮ้ยไม่ต้อง
เออ
นี่ทำเป็นปะเนี่ย
อ่ะ ยังไงอ่ะ อ่ะ
เออแล้วก็แปะไว้